สวัสดีเพื่อนๆชาว Sloth Gangster วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่อง แผนทวงแค้นของขันทีวายร้าย เป็นนิยาย boy love อีกเรื่องหนึ่งที่สนุกจ้า คำโปรยหลังปก หลินเซียวและหญิงสาวที่เขาแอบรัก ประสบอุบัติเหตุ พาให้ทั้งคู่ทะลุมิติมาอยู่ในสมัยโบราณ โมฉีผู้นำพารัศมี แมรี่ซูติดตัวมา และถือครองดัชนีทองคำ ไต่เต้าขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดของชีวิต ในฐานะฮองเฮาของ มู่ฉงเสวียน โอรสสวรรค์ ผู้เปี่ยมด้วยสิริโฉมและปรีชาญาณ ส่วนตัวเขายอมถูกตอนเป็นขันทีเพื่อคอยดูแลนาง ไม่นึกไม่ฝันว่านางจะตอบแทนเขาด้วยความตาย เคราะห์ดีที่สวรรค์เกิดเวทนา มอบโอกาสให้หลินเซียว กลับมามีชีวิตอีกครั้งในวินาทีก่อนที่เขาจะถูกตอน จึงรอดตัวมาได้อย่างฉิวเฉียด คราวนี้เขาจะไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของใครเป็นแน่ อีกทั้งฮ่องเต้ก็ทรงโปรดปรานเขาจนน่าประหลาดใจ ไหนจะพระเมตตาที่ชวนหวั่นไหวนั่นอีก ดูเหมือนว่ามิใช่เพียงเขาที่เปลี่ยนไป แต่ทุกคนล้วนเปลี่ยนไป ราวเป็นคนละคน นี่เกิดอะไรขึ้น หรือสวรรค์มิได้เมตตา แต่แท้จริงกำลังทดสอบเขากันแน่ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง Facebook Instagram และ YouTube เพื่อนๆ สามารถกดที่ตัวโลโก้ที่จะขึ้นหลังท้ายวิดีโอนี้เพื่อ Subscribe ติดตามรับฟังข่าวสารที่เราจะโพสต์อัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยจ้า นิยายเรื่องนี้จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ไทเซบุ๊ก ผู้แต่ง เม่าเหนียว ผู้แปล ลี่หวาน ภาพสวยๆจากนกซี่ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มีสองเล่มจบนะคะ ต่อเล่มเนี่ยไม่ได้หนามาก ก็ตกประมาณสามร้อยกว่าหน้า ตัวละครหลักของเรื่องนี้ก็คือหลินเซียวที่เขาถูกตอนเป็นขันทีเมื่อชาติก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกับฮ่องเต้แคว้นมู่ก็คือมู่ฉงเซวียน ซึ่งเป็นคนที่ดูดีมากเลย แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับคนอื่นจะอ่านใจเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ เขามีความลึกลับอยู่อ่ะตัวละครประกอบก็จะมีโมฉีที่เป็นเพื่อนของหลินเซียว แล้วก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีนั่นเอง หลันเว่ยก็เป็นคนที่โมฉีหลอกเป็นลูกอัครเสนาบดี หลินมามา เป็นคนรู้จักของอัครเสนาบดีที่มาช่วยโมฉีกับหลินเซียวนั่นเอง แล้วก็จะมีผู้ดูแลสี เป็นขันทีที่มาดูแลฮ่องเต้ แล้วก็เซียวหลินจือเนี่ยจะมาเป็นผู้ช่วยของหลินเซียว แล้วก็ฟู่อี้จิ้นเป็นองค์ชายแคว้นเศร้า อันนี้ต้องย้อนไปในชาติก่อนนะคะ ที่ก่อนที่เขาจะตาย ก็คือเขาเนี่ยมาจากศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด เหมือนพวกเราเนี่ยแหละ ดันไปอยู่ในยุคโบราณนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในแคว้นมู่ ทีเนี้ยค่ะ เขาก็ ไปกับโมฉีที่เป็นผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงของเขา ซึ่งเขาว่าแอบหลงรักคนนี้มาโดยตลอด แล้วโมฉีก็รู้ว่าหลงรักด้วยแหละ แล้วชีก็จะแบบชอบทำแบบแบ๊วแบบนะนู่นนี่นั่นช่วยฉันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบังเอิญว่าเขาไปรู้จักกับลูกชายอัครเสนาบดีที่ชื่อว่าหลานเว่ย และด้วยความที่เธอเนี่ยมีความพยายามในการที่จะแบบออดอ้อนผู้ชายเนี่ย หลานเว่ยก็ชอบเธออะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยไปไปมาไม่รู้เธออ้อนยังไง สามารถที่จะให้เธอสามารถส่งตัวเข้าไปอยู่ในวังหลวงได้ เธอบอกว่าเธอแค่แบบอยากจะไปใช้ชีวิตดูว่าวังหลวงเป็นยังไงแค่ปีเดียว แล้วจะกลับมาแต่งงานกับหลานเว่ยประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ทีเนี้ยด้วยความที่ว่า อุ๊ย ถ้าไปคนเดียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวแบบจะมีอันตรายหรือเปล่า ก็เลยเอาหลินเซียวเนี่ย เข้าไปอยู่ในวังด้วย แต่ทีเนี้ยถ้าไปอยู่เนี่ยก็ต้องไปอยู่ใน ร่างของขันที ซึ่งก็กลายเป็นว่าหลินเซียวในชาตินั้นน่ะถูกตอนนะคะ แล้วก็พยายามที่จะช่วย support ตัวโมฉีมาโดยตลอดเลย เอ่อ ไม่ว่าโมฉีจะเจอปัญหาอะไรกับเพื่อนพวกสนมอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะช่วยแบบป้องกันแล้วเป็นกุนซือวางแผนให้ แม้แต่ว่าหลินมามาเองเนี่ยก็เลยเอ็นดูโมฉีก็เพราะว่าตัวเอ่อเอ่อตัวนายเอกเนี่ยแหละเราเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็รู้จักประจบคนอ่ะ อ่า ประมาณเนี้ย ทีเนี้ยค่ะ ก็กลายเป็นว่าจนกระทั่งโมฉีเนี่ยสามารถที่จะกลายเป็นฮองเฮาขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือชีก็เอายาพิษ ให้หลินเซียวที่ จงรักและภักดีต่อตัวเอง กินแล้วก็ตาย แล้วพอเขาตายมาเขาย้อนกลับมาในชาติเนี่ยค่ะ ตอนเนี้ยที่เริ่มเรื่องเนี่ยก็คือเป็นฉากที่เขาเนี่ยกำลังอยู่ในห้อง แล้วก็โชคดีมากเลยว่าคนที่จะมาตอนเขาอ่ะ เจ้าหน้าที่อ่ะไม่อยู่ห้อง แล้วเชือกเนี่ยมันมีมันมีความหลวมอยู่อะค่ะ เขาเลยสามารถที่จะแบบพยายามแกะตัวเองออกจากเชือกได้ แล้วก็วิ่งหนีออกจากห้องนั่นเอง ลืมบอกไปนะคะว่าการที่หลินเซียวเนี่ยเขามาอยู่ในวังเนี่ยเป็นเพราะว่าหลานเว่ยอ่ะช่วยกันวางยาเขา แล้วก็มาฟื้นอยู่ในห้องที่ถูกตอนเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งพอหลินเซียวเนี่ยเขาหนีออกมาได้เนี่ยก็มาเจอโมฉี โมฉีก็แบบปากคอสั่นเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยยังงู้นยังงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหลินเซียวก็บอกว่าทำไมถึงต้องวางยาเขาไอ้นี่ก็บอกว่าข้าก็เสียใจข้าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ชีก็แบบโนเนตลอดจริงๆอะชีแบบ แรงอะนิสัยไม่ดี อ่ะทีเนี้ยหลินเซียวก็เลยแบบอารมณ์แบบว่า อืม ก็หลินมามาก็เลยช่วยปกปิดให้ไม่งั้นคนอื่นก็รู้แล้วว่าหลินเซียวไม่ได้ถูกตอนนะคะแล้วก็สุดท้ายก็เลยเดินกลับกันเข้าไปอยู่ในตำหนัก และด้วยความที่ชาติที่แล้วเขาเจอมาหนักมากเนี่ยชาตินี้เขาเลยคิดว่าเขาจะต้องแก้แค้นโมฉีให้ได้เลยเขารู้ความสัมพันธ์ของตัวละครที่อยู่ในวังที่คอย support คนที่ชื่อโมฉีกับหลานเว่ยเนี่ยมีใครบ้างนะคะเขามีแผนอะไรเขาก็จะพยายามเนี่ยค่ะเจาะตรงนี้แหละ ซึ่งแรกสุดอะค่ะเขาก็แอบไปดัก เฝ้า คนที่เป็นขันทีที่ชื่อหลี่หยวนซึ่งเป็นคนโลภแบบเรื่องเรื่องแบบใครเอาเงินมาให้ก็ทำงานให้ประมาณนี้ ซึ่งคนนี้เขาจะเป็นพวกคนที่สื่อช่วยเขาเรียกว่าอะไรคะเอาข้อมูลของโมฉีเนี่ยส่งไปหาหลานเว่ยนั่นเองแล้วในระหว่างที่เขากำลังแบบแอบแอบอยู่ตรงแถวภูเขาจำลองอะค่ะ ตัว หลินเซียวก็รีบแบบ เห็นว่ากำลังจะส่งหยุดนะอะไรประมาณนี้เจ้าจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้นี่ก็แบบลนลานใหญ่เลยเขาก็รีบคว้าไอ้ตัวหลักฐานเนี่ยเก็บไว้ แล้วอยู่ๆอะค่ะฮ่องเต้ก็เดินมาพอดีเลยทีเนี้ยหลินเซียวก็บอกเอ้าแล้วเขาจะทำยังไงดีจะถือหรือซ่อนหรืออะไรยังไงดีเพราะมันมีผลเลยว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรแล้วฮ่องเต้อาจจะแบบ ทำทำโทษเขาก็ได้ทีเนี้ยสุดท้ายเขาก็เลยยืนถือค้างไว้แล้วก็บอกว่าขอถวายตัวสารเนี้ยให้กับพระองค์ เอ่อตัวขันทีอะค่ะของตัวฮ่องเต้เขาก็เลยมาหยิบสารตรงนี้ส่งให้ฮ่องเต้ฮ่องเต้ก็เปิดอ่านแล้วก็บอกว่าให้ประหารตัวขันทีคนนี้ซะแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกับหลินเซียวแล้วก็เดินจากไป ส่วนผู้ดูแลสีที่เป็นขันทีของฮ่องเต้อะค่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยเออเจ้าดูเป็นคนฉลาดดีนะประมาณนี้แหละแล้วก็บอกว่าฮ่องเต้เป็นคนที่เกลียดการหลอกลวงที่สุดเลยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ฉลาดมากที่เอาเอกสารตรงนั้นน่ะส่งถึงฮ่องเต้นั่นเอง ถ้าเกิดซ่อนแล้วก็เธอจะต้องแบบคอขาดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบโอ้ยโชคดีจริงๆแล้วพอหลินเซียวเขาเดินกลับมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าเขาเจอโมฉีกำลังทะเลาะกับเหอซิ่วหนีซึ่งก็เป็นพวกกลุ่มสนมเหมือนกันนะคะที่แบบว่าแบบชิงดีชิงเด่นกันนะคะทีเนี้ยในชาติก่อนเขาเคยช่วยโมฉีจัดการกับ เหอชิงหนีชาตินี้เขาก็แบบเรื่องของเธอฉันไม่สนอะไรประมาณนี้เจ๋งดี ซึ่งโมฉีก็ยังรู้สึกว่าแบบอ้าวยังโกรธอยู่ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะขอโทษนะแล้วก็บีบน้ำตานู่นนี่นั่นทำตัวเป็นแบบผู้หญิงอ่อนแอแต่หลินเซียวเขาแบบ ยิ้มเยาะไม่สน ส่วนโมฉีก็มักมาปรึกษากับ หลินเซียวอยู่บ่อยๆเพราะเป็นกุนซือใช่ไหมคะคราวนี้ด้วยความที่ว่าหลินมามาคือพอเจอปัญหาหลินมามาก็เลยเริ่มรู้สึกแบบไม่โอเคกับโมฉีเท่าไหร่แล้วก็เขาก็หลินเซียวก็เลยแนะนำว่าอ่าวิธีที่อยากจะแบบซื้อใจก็ต้องแบบหาของมีค่าให้สีอะไรประมาณนี้ค่ะแต่โมฉีก็อารมณ์แบบว่าฉันขี้งกอ่ะก็แบบของดีๆของฉันทำไมฉันต้องให้ แต่ด้วยความที่โมฉีก็ไม่ได้ฉลาดนักหรอกก็ไอหยกพกที่เขาเคยไป ได้มาจากข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็แบบอุตส่าห์กัดฟันละเอาส่งให้หลินมามา แต่จริงๆคือของมันไม่ได้มีค่าหรอก จริงๆอ่ะเธอได้ตัวหยกของหลันเว่ยที่เอ่อเป็นของมีค่านะ แต่เธอดูรู้สึกว่าโอ๊ยเรียบง่ายดูแบบไม่หรูเลย เธอก็แบบทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหลินเซียวเขาก็เลยแบบว่า แฮปมานั่นเอง แล้วในขณะที่เขากำลังนอนเล่นแล้วก็แบบถือหยกอยู่ในมือเนี่ย อยู่ๆฮ่องเต้ก็มาเขาก็แบบตกใจรีบลุกขึ้นถวายความเคารพแล้วก็ทำหยกตัวเนี้ยตกไปอยู่ตรงเท้าของฮ่องเต้ฮ่องเต้ก็เก็บขึ้น แล้วก็บอกว่าให้ตามมาเขาก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ปรากฏพอไปถึงอะค่ะฮ่องเต้เขาก็พาพาไปที่ห้องอะนะที่ทำงานอะ ก็กลายเป็นว่าเจออัครเสนาบดีแล้วก็หลานเว่ยพอดีเลยฮ่องเต้ก็เลยบอกว่าเนี่ยอ่ะให้ทั้งสองคนเนี่ยอ่ะอธิบายมาซิว่าไอ้ของสองชิ้นเนี่ยหนึ่งก็คือสารที่ส่งระหว่างโมฉีกับหลานเว่ยอีกอันนึงก็คือหยกที่ได้จากหลินซีมานั่นแหละค่ะซึ่งจริงมันเป็นหยกที่พระราชทานจากฮ่องเต้องค์ก่อนให้กับตระกูลอัครเสนาบดีเนี่ยเอาอธิบายมาซิว่ายังไงอัครเสนาบดีก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลานเว่ยกับโมฉีเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันเลย แค่บอกว่าข้าพเจ้าต้องการที่จะแบบเหมือนกับเอ่อเคารพในฮ่องเต้นะก็เลยส่งตัวหญิงสาวที่มองว่าเอองดงามอย่างเงี้ยค่ะให้ฮ่องเต้ ส่วนหลินเซียวเนี่ยอยู่ๆก็หายตัวไปเขาไม่รู้เลยประมาณนี้ค่ะเหมือนปัสสาวะพ้นตัวสุดๆพอทั้งคู่อะค่ะออกไปแล้วเนี่ยฮ่องเต้ก็เลยหันมาถามหลินเซียวเนี่ยแหละว่าสรุปเนี่ยที่สองคนพูดเนี่ยความจริงคืออะไร หลินเซียวก็ใส่ใหญ่เลยว่าแบบเนี่ยจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยทั้งหลานเว่ยและโมฉีมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน ทีเนี้ยในสิ่งที่เขาพูดมาไม่ได้เป็นความจริงแล้วก็การที่เขาส่งหญิงสาวเข้ามาเพราะว่าเขาอยากกุมอำนาจในวังหลวง ทีเนี้ยฮ่องเต้ก็เลยบอกว่าการที่เจ้าพูดอย่างเงี้ยคือมันแบบมันมันทำทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งได้เนี่ยเหมือนแบบทำร้ายเจ้านายของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ หลินเซียวก็บอกว่านั่นไม่ใช่เจ้านายของเขาเจ้านายของเขาคือฮ่องเต้เท่านั้นเมื่อเขาอยู่ในวังหลวงตอนนี้ทุกชีวิตของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นของฮ่องเต้ฮ่องเต้คือนายของเขาแต่เพียงผู้เดียวฮ่องเต้ก็เลยแบบอืมโอเคฝนฝนฝนหมึกละกันประมาณเนี้ย แล้วหลินเซียวก็ ช่วยดูแลฮ่องเต้จนฮ่องเต้ก็บอกว่าผู้ดูแลเสี่ยวของเขาเนี่ยไม่ต้องมาช่วยให้หลินเซียวเป็นคนจัดการทั้งชงน้ำชาฝนหมึกจนกระทั่งแบบว่าหลินเซียวเริ่มแบบ ง่วงอ่ะจนพงกหัวจะแบบจะหลับอยู่แล้วฮ่องเต้ก็แบบอืมดูเหมือนเจ้าจะเป็นขันทีใหม่นะเอาไปพักได้ประมาณนี้ค่ะมันก็จะแบบว่าเริ่มมีความสัมพันธ์ที่แบบ ให้ให้ให้รู้สึกว่าเอออยากติดตามว่าระหว่างฮ่องเต้กับหลินเซียวมันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้คือเล่าแบบต้นๆมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องไปอ่านเอาเอง มันก็จะมีแบบความกุ๊กกิ๊กน่ารัก แล้วก็ไอเรื่องของหลินเซียวที่วางแผนนะคะ ที่จะแบบดักไอตัวตัวโม่ฉี่กับตัวหลานเว่ย แล้วมันก็จะมี เอ่อองค์ชายอีกเมืองนึงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันก็จะแบบ ทำให้เนื้อเรื่องมัน มันมีความสนุก เพราะฉะนั้นสองเล่มเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบไม่ได้หลงเหลงนะคะ คือเนื้อเรื่องมันก็เข้มข้นไปเรื่อยๆ ทำให้เราอ่านแล้วติดตามนั่นเอง แล้วก็เพื่อนๆอ่านแล้วรู้สึกยังไงก็อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นแชร์นะคะว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า ความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่องแผนทวงแค้นของขันทีวายร้ายนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามเหมือนกัน เพราะว่าเราจะอยากรู้ว่า เอ้ย ตัวหลินเซียวเขาจะไปจัดการแก้ไขปัญหายังไง แล้วก็จัดการแก้แค้นโม่ฉียังไง เพราะว่าชีก็นิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแบบมีเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็จะมีเรื่องของแคว้นอีกแคว้นนึงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีการเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การเมืองภายในเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่บังเอิญเรื่องนี้ก็คือฮ่องเต้คือทั้งหล่อทั้งฉลาด แต่ว่าเขาก็จะมีคอนเซปต์คือเขาชอบชอบ cross check คือไม่เชื่อใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่หลินเซียวเองเขาก็จะแบบ อะไรยังไงอะไรเงี้ย เพื่อแบบอยากรู้ว่าแบบสรุปแล้วคือใครอ่ะเชื่อใจเขาได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องก็โอเคเลยนะคะ การผูกเรื่องภาษาอะไรต่างๆ ก็อ่านเราไม่ได้สะดุดนะคะ ฉาก NC มีบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ถึงขั้นแรงมาก ก็ถือว่าอ่านได้เลยค่ะ เรื่องหน้าเรามาติดตามเรื่องนี้กันนะจ๊ะ ฮูหยินแห่งบุรุษในตำนาน เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประลองยุทธ ฝึกฝีมือ เทพโอสถ สนุกมากค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆชาว Sloth Gangster ที่ติดตามรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยนะครับ แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจ คลิกเลยโลโก้นี้